สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวมีดขนาดเล็กนะครับ นี่คือ Microtech UTX70 นะครับ เป็นเวอร์ชันเก่า สกรูน็อตยังเป็น 3 รูอยู่เลยนะครับ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น หัวสามเหลี่ยมแล้วนะครับ นี่คือมีดขนาดเล็ก OTF น่าจะเล็กที่สุดของค่ายแล้วมั้งหมายถึงความผอมนะครับ แต่ความยาวน่าจะมีรุ่นที่เล็กกว่านี้ ปีผลิตคือปี 2015 เดือนกันยายนนะครับ เดือน 7 หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นสีเทาลายคล้ายๆเป็นลายเสือ ก็เป็น OTF นะครับ ดันแล้วมันจะออกมาอย่างนี้ ตัวนี้เป็นใบทรง Drop point นะครับ เป็น UTX70 SE โลหะผลิตใบมีดผมไม่ทราบนะ เพราะอันนี้คือยืมมานะครับ ดูไม่ออกเลยเพราะตรงนี้มันเขียนว่าอะไรนะครับ ก็เป็นใบสีดำสลับกัน ก็ใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันเลยนะครับ ตัวนี้ราคาน่าจะประมาณ 8-9 พันได้มั้ง แล้วผมเดาว่าน่าจะเป็น Exclusive ไม่ก็ Sprint Run นะครับ ส่วนการกางก็เป็น Single Action Double Action นะครับ ไม่ใช่ Single ก็คือดันขึ้นเพื่อกางดันเก็บถอยหลังเพื่อเก็บนะครับ ท้ายมี Glass Breaker นะครับ แต่ว่าเหมือนจะหายไปแล้วด้วยนะครับ เอาไม่มี Glass Breaker ฮะรุ่นนี้ แก้ไขนะครับ เป็น Glass Breaker หรือเป็นน็อตอะไรไม่รู้ครับเล็กๆครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดู ก็เป็นอะไรของเขานะ แปลกๆดี ทุบกระจกก็น่าจะโดนตรงนี้ก่อน มีรู lanyard นะครับ ผิวก็เป็นผิว anodize สีเทาๆดำๆนะครับ แบบนี้ Microtech อันนี้ของแท้นะครับ แต่ว่ามันโทรมมากนะครับ Deploy ก็ดี ใบอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วกว่าๆนะครับ น้ำหนักก็โคตรเบาแล้วมีดก็เล็กมากเลยนะครับ Microtech UTX 70 นะครับ ปี 2015 รุ่นเก่านะครับ เล็กจิ๋ว จะเรียกว่ารีวิวได้ไหมเนี่ย ไม่ถึง 3 นาทีเลย สำหรับใครที่มี OTF นะครับ แนะนำว่าอย่าหล่อลื่นเยอะนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกับมีด ต้องระวังนิดหนึ่งด้วยนะครับ ใบรู้สึกก็จะเป็นลายเหมือนลายเสือด้วยนะครับ สวยดีนะตัวนี้ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชม รีวิวสั้นมากเลยนะครับ ข้อมูลไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ เป็นมีดเก่าแล้วเลิกผลิตแล้วนะครับในเวอร์ชันนี้